เอาได้อยู่บ่ล่ะยาย มันกัดเด้
เอามีดให้เขา
เฮ็ดหยังนี่ หมาก็เพราะหมา
เอามีดให้เขากัดดิ
โอ้ย
นี่ล่ะ
มันตุ่น มึงจับใกล้ๆ คอ จับใกล้ๆ คอ อย่าอันนี้ จับใกล้ๆ คอ อย่าให้มันอวยมาได้ เออ
คันเฮาเอาลื่นแล้วมัน
นั่นนี่ บ่เห็น บ่เห็น ระวังเด้ บ่ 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 อย่า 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 อย่าไป ตุ่น โตตุ่น
ตุ่นจ้า
ไปหาหม่องไว้ให้มัน ใส่บั้ง มันสิบ่เอาออกยากคือเก่า กัดมือเด้ ยายเฮ็ดจั่งซั้น กัด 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 เห็นบ่เนี่ย มันกัด เก่งนั่นแหละ เบิ่ง ยังใส่วะ โอ้ เดี๋ยวได้ยาย เออ ยัดลงไป ยัดลงไป ไป
ยาย ถ้าเอากลับมามันเลยเด้อ มันเอากลับไป อีน้อยนะ
ถังลงไป หยอกลงไป หยอกลง
เอากลับไปให้มันไปร้านนะ
เดี๋ยวหาอันเปียกหัวมันให้มัน เอาก็โอบใส่ดินไว้ตัวเนาะ
มันนะ เอาอันนี้ก็แผ่น เอาห่อน่ะวางกับแผ่นห้องน้ำเขาเนี่ยแผ่นหนึ่งก็วางไปหั่น
นี่พี่น้อง ตุ่นหน่อย
นี่เด้ เอามาตั้งนี่
เห็นบ่
เอาอันทองมาวางนี่ ใส่น้ำปูนให้
ตุ่นมาแต่ไฮ่
มันหนาว มันอยู่บน